คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cantina Royale นะครับผม week นี้ก็เป็น week ที่ ห้า แล้วนะครับ ที่เขาเปิดให้ร่วมการทดสอบ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ week นี้ผมได้เงินเท่าไหร่นะครับผม สรุปคร่าวๆไปก่อนละกันนะครับที่ผมบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วผมจะได้ประมาณ แปดสิบ กว่าเหรียญใช่ไหมปรากฏว่าผมได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะครับผม อ่า มันได้เยอะกว่าเดิมเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวละครกันดีกว่านะครับผมตัวละครนะครับที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด elrond ซึ่งถ้าตีเป็นเงินออกมาแล้วนะครับ สามพันสามร้อย บาทนะครับตัวที่ถูกที่สุดผมเล่นตัวที่ประมาณถูกที่สุดนะไม่ได้เล่นตัวแรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของ week นี้กันบ้างนะครับ week นี้นะครับจะแจกทั้งหมด แปดหมื่น เหรียญนะครับผมซึ่งจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับเกมประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมที่หนึ่งถึงที่สิบยังแจกดีอยู่นะก็คือประมาณพันกว่าเหรียญนะครับผมเหรียญตกละประมาณ สี่จุดสี่ บาทนะครับพันกว่าเหรียญก็ได้อาทิตย์ละประมาณ สี่พัน บาทถ้าเกิดเพื่อนๆมีความสามารถในการไต่ให้ติดที่หนึ่งถึงที่สิบนะขนาดผมเล่นน้อยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเล่นวันเดียวผมยังติดที่หนึ่งในห้าสิบเลยนะครับผม อาทิตย์นี้นะครับปืนที่เราจะใช้เราจะใช้ปืน Revolver Revolver นะครับผมอ่าแล้วก็ฆ่าทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเล่นทั้งหมดห้าสิบแมตช์จะชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับกิจกรรมทางโซเชียลนะครับก็มี Stream of Week ที่ผมกำลังทำอยู่นี้เนาะหลังจากเพื่อนๆทำเสร็จปุ๊บนะครับเอาไปลงใน Discord ช่อง Stream อย่าลืมใส่ ไอ ดี ของ w i g o นะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ของเกมที่เราเล่นนะอ่า ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆสมัครไปสามารถกดคลิกที่รูปภาพได้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจำไม่ได้ก็ให้ไปดูตรง setting ก็ได้ครับทีนี้อีกกิจกรรมหนึ่งก็เลยนะครับผมอ่า ที่ผมว่ามันดีนะที่ทำให้เราได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็คือกิจกรรม ตัว นี้ Post of Week นะครับผมได้อีก ยี่สิบห้า เหรียญเห็นไหมอ่าส่วน Steam ผมได้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะครับก็คือเพิ่มเข้ามาอีก เจ็ดสิบกว่าเหรียญเลยแหละนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผม Post of Week นะครับก็จะมี total รวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับผมเราสามารถโพสต์ใน Twitter Telegram TikTok หรือใน Facebook ก็ได้โพสต์เป็นภาพก็ได้หรือจะโพสต์เป็นช็อตของวิดีโอก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับถ้าเกิดซื้อตัวละครแล้วก็อย่าลืมทำสองกิจกรรมนี้นะมันไม่ได้ยากนะครับมันทำง่ายและผมก็ทำทุกอาทิตย์เพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นสำหรับ Post of Week เพื่อนๆเอาเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเราลงไปเหมือนแบบนี้นะครับแล้วก็โพสต์ Twitter ลงไปแล้วทางทีมงานเขาจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดูแล้วก็แบ่งเงินรางวัลนะครับผม อ่าแล้วกิจกรรมที่ผมได้เหรียญมีอะไรอีก เกม reward ก็รู้อยู่แล้วชนะจากการต่อสู้นะครับผมอ่าแล้วก็การเล่นตามเงื่อนไขของปืนที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ชนะตามที่เขากำหนดก็รวมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเงินทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับในการเล่นสามชั่วโมงโอเคทีนี้ผมไปดูตัวละครของเรากันบ้างนะครับมันมีแท็กข้อมูลเนาะอย่างนี้ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันแล้วดูซิว่าเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัปเดตข้อมูลของทีม Developer ก่อน เนื่องจากอาทิตย์นี้มีไฮไลท์ที่สำคัญในการอัปเดตข้อมูลนะครับก็คือมีการแก้ไขบั๊กในการล็อกอินนะครับให้มันไวขึ้นแล้วแหละแล้วก็มีการแก้ไขเอาเพิ่มเติมสิเพิ่มเติมนะครับการยิงที่ถูก damage เพศเกราะหรือว่าเข้าเนื้อนะครับมันจะสวยงามขึ้นนะครับทำให้เรารู้ว่าเรากำลังใกล้ตายหรือเรากำลังโดนยิงแบบเกราะแก้ไขบั๊กของเรื่องของปืนลูกซองนะครับเพิ่ม map ใหม่อาทิตย์หน้าแล้วก็เพิ่มปืนใหม่เป็นปืนไฟนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมหรืออ่านเพิ่มเติมได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network นะครับการแก้ไขเรื่องการเชื่อมต่อนะครับก็มีการพูดในภาษาของท่านเชิงเทคนิคนะครับมากขึ้นถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือว่ามันจะไวขึ้นเสถียรขึ้นแล้วก็เล่นได้อย่างลื่นขึ้นนั่นแหละครับผม ทีนี้ อพอมาถึงข้างล่างใช่ไหมเขาก็จะบอกในเรื่องของตัว Elon App ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก Elon App เพื่อนๆไปดูที่คลิปที่หนึ่งได้นะครับมันก็คือ เอ็น เอฟ ที ที่เขาจะนำลงมาในเกมนะครับซึ่งจะเปิดข้อมูลเพิ่มเติมในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับ อ่าแล้วก็ ข้อมูลของตลาดของ Wego Market นะครับที่เขาจะบอกว่าเปิดสิบสองกันยานะครับจากข้อมูลเขาได้เลื่อนไปแล้วนะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับอ่านี่คือข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาในโลกของ Cantina Royale นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปืน Revolo นะครับผมมันเป็นลักษณะการเล่นแบบไหนนะครับการเล่นของปืน Renovo นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสักตัวนะอันนี้เขาหนีผมเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเก่งจัดไงอ่าออกเลยนะครับก็สามารถทำได้เนาะตรงนี้แหละแย่ผมว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยคือถ้าเกิดใครที่กดออกเกมแล้วไม่ได้เจอกับผู้เล่นอ่าอย่างเงี้ยน่าจะปรับแพ้ไปเลยนะครับเป็นหนึ่งแมตช์ วิธีการเล่นของปืนนี้นะครับ ความสามารถของปืนนี้เลยก็คือ reload กระสุนเร็วแล้วก็ยิงได้แม่นยำเพื่อนๆจะสังเกตว่าเป้าอะครับเวลาเรายิงอะมันจะขยายใช่ไหม อ่ะมันจะทำให้ความแม่นยำเราอะน้อยลงไปนะครับแต่การที่มันจะกลับมาตรงเป้าหรือเป้ามันจะเล็กลงได้มันใช้เวลาพักกระสุนไม่นานนะอย่างเพื่อนยิงลูกแรกไปใช่ไหมมันจะแบบฟุบ ศูนย์จุดห้า วิแล้วเป้ามันจะกลับมาแม่นยำอีกครั้งนึง โดยปืนตัวนี้ครับมันสามารถยิงสองนัดซ้อนได้โดยที่ความแม่นยำอ่ะไม่เคลื่อนที่มากไม่เหมือนกับ ที่เป็นธนูเนาะเวลาเรายิงไปปุ๊บอะครับเป้ามันจะกว้างเลย แล้วจะยิงลูกที่สองไม่แม่น แต่ปืนของ Lenovo ตัวเนี้ยมันจะยิงปุ๊บปึ้งปึ้งสองนัดนะครับความแม่นยำจะเสถียรไม่คลาดเคลื่อนเยอะนะครับ ค่อนข้างเล่นยากเพราะว่าปืนไม่แรงนะครับแต่แม่นยำอ่า เราควรเล่นโดยการวิธีการคือหาที่หลบนะครับแล้วก็เล็งเป้าหมายแล้วยิง อันเนี้ยมันจะทำให้ เสถียรกว่าแล้วกันเนาะอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างแมตช์หนึ่งแมตช์นะครับในการเล่นของผมนะครับก็คือใช้วิธีการหลบแล้วก็ยิงไปเพื่อสังเกตว่ายิงประมาณ สามถึงสี่ นัดถ้าเรายิงแม่นนะครับ มันก็จะโดนแน่ๆแล้วก็ทำให้ศัตรูตายอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือตัวอย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าวีคนี้ผมได้ที่เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ในการเล่นอย่างเงี้ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งอาทิตย์ถ้าไม่ไต่แรงนะถ้าไต่แรงอ่ะเพื่อนๆจะได้เยอะกว่านี้นะครับผม ผมเล่นทั้งหมดแค่ห้าสิบแมตช์นะครับได้เงินเจ็ดสิบสามเหรียญนะครับก็ตีเป็นเงินทั้งหมดสามร้อยสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆต้องทำใจนะการเล่นเกมประเภทนี้ทุกคนก็อยากจะเอาเงินออกไปจากในตัวเกมนะครับถ้าเกิดเกมมันดี มันก็จะเกิดเป็น economic ในการใช้จ่ายหรือการหมุนเวียนเงินอย่างเกมที่ประสบความสำเร็จอย่าง Splinterland ก็มีนะครับผม อ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยงเนาะถ้าเพื่อนๆลงทุนกับเกมถ้าเพื่อนๆคิดว่าสนุกเพื่อนๆก็เล่นไปได้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะลงและ earn อย่างเดียวเพื่อนๆก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะทุกคนก็จะคิดเหมือนเพื่อนๆเหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ